สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูเขาตัดโค่นต้นปาล์มน้ำมันนะคะ ซึ่งซึ่งปาล์มน้ำมันที่ตัดโค่นนี้จะมีอายุประมาณสิบกว่าปีแล้วนะคะ ซึ่งให้ผลผลิตก็ ผ่านมาก็เยอะพอสมควรและปัจจุบันเขาจะปรับปรุงพื้นที่ ปลูกต้นไม้อย่างอื่นขึ้นมาทดแทนนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าพื้นที่ที่ปลูกปาล์มน้ำมันเนี่ยมันจะมีดินที่อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ พื้นดินนี่ จะเป็นสีออกดำๆนะคะ ซึ่งเหมาะแก่การเพาะปลูกมากค่ะ เป็นดินร่วนปนทรายด้วยนะคะเรานะคะ เพราะว่าพื้นที่ปลูกปาล์มนี่ จะไม่ไม่ค่อยใช้ไม่พูดง่ายๆว่าไม่ใช้สารเคมีอย่างอื่นเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ หลายๆท่านก็ยังไม่ทราบว่า ต้นปาล์มหัวปาล์มหรือว่ายอดปาล์มเนี่ยสามารถนำมาทำเป็นอาหารได้นะคะ ซึ่ง ยอดปาล์มอ่อนๆนี้มันจะคล้ายกับยอดมะพร้าวมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เขาจะมาปอกนะคะ เขาจะปอกแล้วก็เอาไปทำแกงค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมยอดตรงนี้นะคะ มันจะหวานหวานมากเลยค่ะ เอาไปผัดพริกแกง เอาไปแกงส้ม เอาไปทำดองเหมือนหน่อไม้เลยค่ะ นี่นะคะ ลองชิมกันนะคะ รสชาติหวานมากกรอบค่ะ นี่นะคะ แล้วพื้นที่ตรงนี้นะคะ มีพื้นที่ที่ว่าสวยนะ มีน้ำไหลผ่านนะคะเหมาะแก่การเพาะปลูกมากเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะ นี่ค่ะ มันอยู่หลังบ้านพอดีเลยค่ะ มาถ่ายกันนะคะ นี่หลังบ้านเราค่ะ อืม นี่ค่ะ หลังตัดโค่นไปแล้วนะซากของต้นปาล์มนี่ก็จะกลายเป็นปุ๋ยบำรุงดินต่อไปค่ะ อืม